ตอนที่ปลูกหญ้าแรกๆนี่ ชาวบ้านแถวนี้เขาว่ายังไงบ้างครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่า เออ คนอื่นเขาปลูกต้นไม้กินกันเนาะ กิน กินลูกกินผลกัน แต่ทำไมเราน่ะมาปลูกหญ้า
อ๋อ
ค่ะ ก็เลยว่า เออ เนาะ เดี๋ยวลองดูก่อน ลองปลูกดู เพราะว่าปลูกหญ้านี่แหละมันจะมีประโยชน์ เขาเรียกว่าเผื่อเราจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเราไม่ต้องออกทุ่งเพราะว่าเราจะมีเวลาไปเดินตามวัวตลอดก็เป็นไป
ครับผม มากๆพี่อืม
ค่ะ เพราะว่าท่อนพันธุ์นี้ส่วนมากถ้าเป็นชาวบ้านพื้นที่นี้ก็คือให้ฟรี
ให้ฟรี
ค่ะ แต่ถ้า
จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ยฮะ
ไม่ <chuckles>
ไม่ไปเจออะไรมาถึงอยากให้เนี่ย
ก็คือเหมือนเราคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยกันเนาะ เราก็อยากให้วัวควายเขาอะกินดีอยู่ดีเหมือนวัวควายเราเงี้ย
อื
อย่างน้อยเขาเป็นสัตว์ในครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะให้เขากินดีอยู่ดีก่อนที่เราจะไป
ม ครับ อ่า เข้าใจเข้าใจ
สวัสดีค่ะ ที่นี่ชมพู่ฟาร์มค่ะ บ้านพระพระ ตำบลศรีสุข อ่า อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
พี่ทำอะไรเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์บ้างครับ
อา อันนี้คือแปลงหญ้าค่ะ
อ๋อ ที่นี่คือแปลงหญ้า
ค่ะ แปลงหญ้าก็คือเป็น อ่า แหล่งอาหารของเรา ค่ะ
หญ้าอะไรครับเนี่ย
อันนี้หญ้าแพงโกล่าค่ะ
หญ้าแพงโกล่า
ค่ะ หญ้าแพงโกล่า
อันนี้ปลูกกี่ไร่ครับ
อ่า ปลูกทั้งหมด ถ้าแพงโกล่าแล้วก็ไนท์ก็ประมาณ สิบห้าสิบหก ไร่
สิบห้าสิบหกไร่
ค่ะ
อ่ะ
<chuckles>
ทำไมถึงกล้าสละนาปลูกหญ้าครับพี่
อ่า ก็คือว่าเหมือนเราทำนามันก็ผลผลิตมันก็เท่านั้นเนาะ
ครับ
ก็เลยลองเปลี่ยนดูแนวคิดก็คือ ถ้าเราใช้หญ้าเลี้ยงวัว เอาหญ้าแลกเนื้อ มันก็น่าจะได้
อ
เยอะกืว่า แล้วคำนวณดูมันได้โอเคกว่าค่ะ
ม ครับผม
จ้ะ
ผมชอบคำพูดที่ว่า
<chuckles>
เอาหญ้าแลกเนื้อนะพี่นะ
ค่ะ เอาหญ้าแลกเนื้อก็คือมันสามารถขายทอดขายได้
ครับผม
ขายเป็นอาหารได้โลห้าบาท
อืม
ก็คือเปลี่ยนแนวคิดจากพ่อแม่ที่ไม่เคยให้ ไม่ให้ทำเนาะ ให้ทำนาก็คือมาทำแปลงหญ้า
ครับผม อืม ทำมานานแล้วหรือยังครับเนี่ย
อ่า แปลงหญ้านี้ทำมาประมาณสี่ปีค่ะ เพราะว่าทำก่อนที่จะเลี้ยงวัว
อ๋อ ปลูกหญ้ารอวัว
ปลูกหญ้ารอวัวค่ะ
บางคนนี้ซื้อวัวมาก่อนแล้วค่อยปลูกหญ้านะ
ใช่ค่ะ อันนี้เราทำหญ้าก่อนรอวัว
อืม
ค่ะ
ครับผม พี่ครับสอบถามนิดหนึ่งครับ พื้นที่ขนาดนี้ถ้าเป็นนาข้าวนี่ เป็นยังไงบ้างครับ
อ่า อันนี้มันเป็นที่ที่สูงเนาะ มันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ข้าว ค่ะปีหนึ่งก็คืออย่างมากขายได้ก็
อืม
หมื่นสองหมื่น
หมื่นสองหมื่น
ค่ะ
ครับผม แต่พอเรามาทำแปลงหญ้า
ทำแปลงหญ้านี่ก็คือเหมือนประมาณเดือนหนึ่งเราก็ขายได้ก็คือมัน อ่า โลละห้าบาท
ครับผม
ก็คือไร่หนึ่งมันก็ได้ประมาณหลายตันอยู่
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่ามีออเดอร์ตลอดเลย
ก็ถ้าเราแบ่งขายก็คือได้
แต่ส่วนมากเราจะ
ไม่แบ่ง เพราะว่าเราส่วนมาก <chuckles> เราจะให้แค่ท่อนพันธุ์ที่ว่าในกลุ่มกันไปใช้
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
ก็คือวัวของเราก็จะไม่พออยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ วัวของเราก็จะไม่พอ ก็คือเราลดต้นทุนอาหาร
ตรงนี้คือที่เราตัดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ตัดเรียบร้อยแล้ว
อีกสักกี่วันถึงจะงอกครับ
อ่า นี่ นี่เพิ่งได้เจ็ดวันแล้วเราก็จะสูบน้ำเข้า ปล่อยน้ำเข้ามา แล้วก็ใส่ปุ๋ย
สูบน้ำให้เต็มเลย
ค่ะ สูบน้ำไม่เต็มหรอก แค่ว่าชุ่มๆ ค่ะแล้วก็เอาขี้วัวมาหว่าน
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
แสดงว่าจัดการง่าย
จัดการง่าย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
มีโรคไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
นอกจากแค่ว่าเราตัดให้วัวได้กินอ๋อครับผม
ตัดให้วัวได้กินค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ก็คือจะมียูเรียบ้าง
อ๋อมีใช้ยูเรียบ้าง
ค่ะ แล้วก็ขี้วัว
ครับผม
จ้ะ ไนท์ สิบสี่ วัน
อันนี้ไหนสิบสี่วัน
ค่ะ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
ไนท์จะยาวเร็วกว่าแพงโกล่า
อ๋อ ที่พี่บอกว่ามันตอบโจทย์มากกว่ากัน
ค่ะ มันตอบโจทย์มากกว่ากัน ยาวเร็ว ตัดไล่เลี่ยกัน
ครับผม
ค่ะ
แต่ตรงนี้ผมดูแล้วเนาะ ก็เขียวสดชื่นเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
เหมือน
ขนาดนี้เกี่ยวให้วัวได้ยังครับ
ยังค่ะ ยัง ก็รอให้ได้สักประมาณเดือนหนึ่ง
ครับผม
ก็คือมันจะวนรอบพอดี
อ๋อ
คือแปลงหญ้าเราจะวนรอบพอดี
สามารถที่จะ
คือตัดวนรอบ ก็คือเหมือนตัดแปลงนี้เสร็จวนไปทุกแปลง
อืม
ก็คือจะมาครบรอบของเราพอดีเลยค่ะ
ครับผม โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ แสดงว่าถ้าจะเลี้ยงวัว
ค่ะ
ถ้าคุณทำขนาดนี้ได้ คุณไม่เดือดร้อนแน่นอน
ใช่ค่ะ
ไม่มีการเพิ่มต้นทุนเนาะ
ค่ะก็คือไม่เพิ่ม
ครับผม อันนี้คือขี้วัวที่พี่ตักมาทุกเช้า
ใช่ค่ะ ทุกเช้าก็คือเราจะขับรถแล้วก็เข้ามาขน ขนเข้าคอก
ทำอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับ
อา สาม ปี <chuckles>
สามปี อืม
ค่ะ ตั้งแต่
มีคนหัวเราะไหมทำอย่างนี้เนี่ย
ก็หัวเราะอยู่นะ <chuckles> เขาก็หัวเราะอยู่ว่า เอ๊ ถ้าจะมาทำอย่างงี้จะไปเรียนทำไม <chuckles>
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
ก็คือ แต่ว่าเราก็ตอบโจทย์เนาะ เพราะว่ายางเราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ย เราก็ใช้ขี้วัวเรานี่แหละ
ครับผม
จ้ะ
แล้วยังได้ไม้เศรษฐกิจด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้นมะฮอกกานี
มะฮอกกานี
อ๋อ สวยด้วยนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
แล้วใต้ต้นไม้ก็จะเป็นหญ้าให้วัวได้ด้วย
หญ้าให้วัวแต่ส่วนมากจะเป็นของชาวบ้านเขามาตัด
อืมครับผม ให้เขาตัด
ให้เขาตัด เพราะเราจะตัดแต่แปลง
อืม
ค่ะ
ช่วยเหลือเขาด้วย
<chuckles> ก็ได้แบ่งปันกันบ้าง
โอ้ คำพูดนี้ดีนะ อืม
<chuckles> ค่ะ
เยี่ยมมากๆพี่อืม
ค่ะ เพราะว่าท่อนพันธุ์นี้ส่วนมากถ้าเป็นชาวบ้านพื้นที่นี้ ก็คือให้ฟรี
ให้ฟรี
ค่ะ แต่ถ้า
จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ยฮะ
<chuckles> ไม่ <chuckles>
ไม่ไปเจออะไรมาถึงอยากให้เนี่ย
ก็คือเหมือนเราควรเลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยกันเนาะ เราก็อยากให้วัวควายเขาอะกินดีอยู่ดีเหมือนวัวควายเราอย่างเงี้ย
อ
อย่างน้อยืเขาเป็นสัตว์ในครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
ม
ให้เขากินดีอยู่ดีก่อนที่เราจะไป
ครับ อ่า เข้าใจ เข้าใจ
ทำอย่างอื่นเนาะ
ครับผม ก็คือ
จ้ะ
เหมือนกับว่าเราเลี้ยงเนี่ย
ค่ะ
เลี้ยงให้ดี
เลี้ยงให้ดี
ให้กินดี ให้อยู่ดี ให้สบาย
ใช่ค่ะ
พอถึงสุดท้ายมันก็เป็น
เป็น สอ่าเนื้อสัตว์
อ่า เข้าใจวัฏวัฏจักรเนาะ
ค่ะ วัฏจักรค่ะ
ครับผม โอ้ เยี่ยมเลยผู้ชมครับ แสดงว่านอกจากจะเลี้ยงวัวเนาะ
ค่ะ
ยังได้ใจคนแถวนี้ด้วยเนาะ
ค่ะ ก็คือให้ชาวบ้าน
อืม
แต่ส่วนมากเขาก็บอกว่าเขาไม่มีพื้นที่
ครับผม
ไม่มีพื้นที่ ป ปลูก
อืม
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าผมอยู่ไกลๆเนี่ย มาซื้อได้ไหม
ได้ ก็คือมาซื้อ ทั้งซื้อทั้งแบ่งปันกันได้
อ๋อครับผม
ค่ะ ไม่หวง
ไม่ห่วงเนาะ
ค่ะ
ครับผม เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นนาหมดเลย
เป็นนาหมดเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็คือเรามาเปลี่ยนกับพ่อบ้านว่า ถ้าเราแก่ไปเนาะ ถ้าเราจะทำนาตลอดคงไม่ได้
ครับ
ค่ะ ก็เลยลองหาอาชีพนั่นแหละ ก็คือลองตอบโจทย์ว่าเลี้ยงวัว
อืม
เพราะว่าพื้นที่เรามันเป็น พื้นที่หมู่บ้านเรามันเป็นแบบ อ่า ปศุสัตว์อยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะ ก็เลยเลี้ยงวัว
ตอนที่ปลูกหญ้าแรกๆนี่ ชาวบ้านแถวนี้เขาว่ายังไงบ้างครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่า เออ คนอื่นเขาปลูกต้นไม้กินกันเนาะ กิน กินลูกกินผลกัน แต่ทำไมเราน่ะมาปลูกหญ้า
อ๋อ
ค่ะ ก็เลยว่า เออ เนาะ เดี๋ยวลองดูก่อน ลองปลูกดู เพราะว่าปลูกหญ้านี่แหละมันจะมีประโยชน์ เขาเรียกว่าเผื่อเราจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเราไม่ต้องออกทุ่ง
ครับผม
เพราะว่าเราจะมีเวลาไปเดินตามวัวตลอดก็เป็นไปไม่ได้เนาะ
อืม
ก็คือเราต้องไปทำอย่างอื่นด้วย
ผมว่าเหนื่อยนะ
เหนื่อย ค่ะ <chuckles>
เดินตามวัวนี่ไม่ใช่เรื่องสบายนะ มันเดินตากแดดนะวัวนะ
ค่ะ
อืมโอ้ผู้ชมครับ แค่เข้ามาเห็นหญ้าผมก็ชื่นใจแล้วนะ
<chuckles>
อันนี้คือวนมาละ
ค่ะ นี่วนแล้วก็จะมีอีกแปลงหนึ่งก็คือเยอะกว่านี้
โอ้เยอะกว่านี้อีก
ค่ะ แล้วก็จะมีแปลงในหมู่บ้านอีกก็จะมีเป็น
อ๋อ
สี่ไร่ ห้าไร่
ครับผม ขายได้เยอะไหมพี่
ก็ขายก็พอสมควร
อ่ะเอาง่ายๆนะ เดือนหนึ่งหาเงินได้จากหญ้าประมาณเท่าไหร่
ก็ได้ของค่าน้ำค่าไฟ
หลักหลักพัน
ก็หลักพันอยู่ค่ะก็คือเหมือนเราแบ่ง
อืม
แบ่งปันเงี้ยค่ะ
ครับผม ขนาดนี้ก็เกี่ยวได้แล้ว
ยัง ยังไม่เกี่ยวไม่ได้
ยังไม่สูงพออีกเหรอ
ค่ะ เพราะว่าโปรตีนเขายังไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ ก็คือต้องรอให้ได้สัก สี่สิบห้า วันขึ้น
ถึงจะมีโปรตีน
ค่ะ โปรตีนเขาก็คือจะมั่นคงหน่อย ก็คือแน่นหน่อย อย่างเงี้ย
อ๋ออย่างเช่นหญ้าไนท์สักกี่วันถึงจะเกี่ยวได้ครับ
ค่ะ อา ประมาณ สามสิบ วันขึ้นก็เกี่ยวได้
สามสิบวัน
ค่ะ เพราะว่าถ้า ถ้าอ่อนไปก็วัวเราขี้ไหลเนาะ
ครับผม
จ้ะ เราก็คือให้มันได้โปรตีนสักคงที่หน่อย
ครับผม แล้วหญ้าแพงโกล่าล่ะครับ
แพงโกล่าก็คือ สี่สิบห้า วัน
สี่สิบห้าวันอ๋อ
เราก็ตัด ก็คือจะวนรอบพอดี
ครับผม โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ ใครจะไปรู้เนาะว่า
<chuckles>
เรียนจบสูงๆทำงานดีๆที่กรุงเทพสุดท้ายกลับมาเลี้ยงวัวเนาะ
ใช่
มาจัดเต็มเลยเนาะ
มาก็คือยังไม่เต็ม ก็คือมาเราค่อย ๆ ทำมาเรื่อย ๆ พัฒนามาเรื่อย ๆ ค่ะ
แต่นี่ยังไม่เต็มสูบเลยครับ
ยังค่ะ ยัง
ยังขาดอะไรบ้างครับพี่
<chuckles> ก็ยังเหลือแบบว่าทำครบวงจร คือว่าทำให้เหมือนชาวบ้านเราดูว่า เออ ว่า
อ๋อ
ขนาดเขามาอย่างงี้ เขายังมาทำเลย อย่างงี้เนาะเพราะว่าคนเราชาวบ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ครับผม
มันก็ไม่ได้ลำบากเสมอไปเนาะ เลี้ยงให้อยู่สุขสบายเราก็อยู่ได้
อืม เลี้ยงให้สุขสบายก็อยู่ได้เออคำพูดนี้ดีพี่
ใช่ <chuckles> เพราะว่ามันจะเป็น โอ้โฮ คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมันจะลำบาก มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันต้องมีองค์ความรู้บ้าง
อืม
คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ครับผม ไม่ใช่จะผูกเชือกผูกผูกกลางแดดอย่างนั้นใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะไม่ใช่จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นหลัก พืชหลักเดียวเป็นต้นเนาะ
ครับผม
ค่ะ มันก็ต้องเลี้ยง
อย่างนี้มันทุ่นแรงทุ่นเวลา
ทุ่นแรง ค่ะ ทุ่นเวลา แล้วมีเวลาจัดการอย่างอื่นได้เยอะแยะ
ครับผม โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ พี่ครับตอนที่เราปลูกหญ้าแรกๆเนี่ย ปลูกยังไงครับพวกหญ้าไนท์เนี่ย
อา หญ้าไนก็คือไถ ไถ ไถแล้วก็คืออะไรนะ เขาเรียก
ตีแปร
ตีแปร แล้วก็เปิดน้ำใส่ แล้วก็ อ่า ตัดต้นท่อนพันธุ์มาหว่าน
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ใช้ไอ้นี่ ไม้ทะ กด ๆ ๆ ๆค่ะ
อ๋อปลูกง่ายเลย
ง่ายค่ะ แค่นั้นแหละ
ครับผมแพงโกล่าก็เหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลยค่ะ
อืม สักกี่ตอครับถึงได้เป็นหญ้าหมดแบบนี้
อา รอบนี้คือตอที่ สอง
อ๋อเพิ่งได้ตอที่สอง
ค่ะ ตอที่ สอง
ก็ยังมีหญ้าอื่นแซมบ้างเนาะ
ค่ะ มีหญ้าอื่น ก็คือมัน แต่ก่อนมันเป็นแปลง อ่า หญ้าหวาน เราโละจากหญ้าหวาน
อ๋อ
หญ้าหวานไม่ตอบโจทย์
อ๋อนี่ไง
เพราะว่ามันพอตัดได้ สองสาม รอบเขาขึ้นเป็นตอ ขึ้นเป็น เป็น เป็น เป็นตอ อย่างเงี้ย ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ มันไม่ตอบโจทย์ แล้วมันจัดการลำบาก
ครับผม
ค่ะ
สุดท้ายจบที่นี่เลยเนาะ
ค่ะ สุดท้ายจบที่นี่ คือตัดครั้งเดียว ก็คือให้จบ ไม่ต้องไปทำอะไรอย่างอื่น ก็คือพอมาอยู่บ้านจริง ๆ เนาะ มันถึงรู้ว่า เออ บ้านเรานี่เป็นแบบแหล่งทรัพยากรที่ดีเลย ทำไมเราไม่กลับมาอยู่บ้านเราตั้งแต่แบบอายุเรายังน้อย ๆ อยู่ อย่างเงี้ย
อื
มาพัฒนา
ม
คือเป็นแหล่งที่ทำเงินเลยแหละ
ครับผม
ใช่
ถึงมันจะเป็นดินเป็นอะไรก็ช่างเนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือดินมันจะมีค่ามาก
อืมมันพัฒนาได้เนาะ
อืมแต่เรา พัฒนาได้ เพราะว่าจากแต่ก่อนเราไม่คิดว่า อืม อยู่อีสานเราน้อยใจเนาะว่า เราเกิดเป็นคนอีสานเนาะเออมัน
ครับผม
มันกันดาร แต่ตอนนี้รู้แล้วแหละ
ครับผม
มารู้ก็คืออายุเราไปไกลแล้ว ก็คือมารู้ว่าอีสานนี่คือเป็นแหล่งที่ทำเงินทำทองเลย
อืม ครับผม
ค่ะ ถ้าเราขยัน ค่ะ
อย่างนี้ก็ถือโอเคแล้วพี่ยังไม่สายเนาะ
<chuckles> เกือบสายแล้วค่ะ
เกือบสายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เกือบสาย
ไปอยู่กรุงเทพกี่ปีครับ
อา เกือบ สามสิบ ปี
เกือบสามสิบปี
ค่ะ
แล้วมาอยู่นี่ได้กี่ปี
เพิ่งมาได้ สาม ปี
สามปีสามสิบปีกับสามปีอันไหนสุขใจกว่ากัน
ค่ะ โอ้ สาม ปีค่ะ
สามปีเนาะ
ค่ะ ก็คือเราไม่ต้องไปหาหมอไม่อะไร เพราะว่าอยู่กรุงเทพเราเป็นภูมิแพ้ อย่างเงี้ย เรามาอยู่บ้านก็คือภูมิแพ้หาย
อ๋อ ครับผม
จ้ะ ก็คือได้ ได้ทั้งทุกอย่าง
ได้ทั้งความสุขได้ทั้งการทุกอย่างเลยเนาะ
ค่ะ ทุกอย่างเลยก็คือ
ครับผม ท้ายนะครับอยากให้พี่ฝากแนวคิดนะกำลังใจให้คนเลี้ยงวัวครับว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขแบบนี้ครับ
ก็คือสิ่งที่เราทำ ก็คือมีความสุขกับสิ่งที่เราทำเนาะ เราเลี้ยงวัวเราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราเลี้ยงวัว อย่างงี้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปตามกระแส กระแสมันตก แต่เราก็เทขายหรือยังไง อย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เลี้ยงของเราไปตามที่เราเคยเลี้ยง
ครับผม
มันก็อยู่ได้เนาะ
ครับผม
ก็คือสู้อะ เพราะว่ามันมันตกมันก็คงมีวันขึ้นเหมือนเดิมแหละ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นวัฏจักรของ
อืม
อ่า การค้าอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะก็คือสู้
โอเคครับ
ๆ เนาะ
ครับผม
จ้ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ